สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันหน้าเพจเนาะ เดี๋ยวครูมิ้นขออนุญาตไปแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็ เพลงเดี๋ยวค่อยเปิดเนาะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปแชร์สักครู่ค่ะ เพราะว่าเวลาไลฟ์หน้าเพจนะคะ จะต้องแชร์ออกไปข้างนอกนะคะ แบ่งปันออกไปยิ่งให้ยิ่งได้รับค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ถ้าคิดว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะ เมื่อเจอทุกข์นะคะ จะสร้างสุขได้ยังไงเนาะ เมื่อเจอทุกข์เราจะสร้างสุขกันได้อย่างไร รอสักครู่ค่ะ จะสุขยังไงเนาะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปที่กลุ่มก่อนนะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็เบิกบานก่อนจ้า เบิกบานก่อนนะ รอสักครู่เดียวนะคะ รอสักครู่ รอสักครู่ แชร์ออกไปหน้าเฟซยังไง <laughs> เมื่อวานนึกว่าแชร์ออกไปหน้าเฟซแต่ที่ไหนได้อ่ะฮะ แชร์ออกไป หน้ากลุ่มเหมือนเดิมหน้าไอ้นี่เหมือนเดิมหน้าเพจเหมือนเดิมเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ แชร์ออกไปสองที่ก่อน เดี๋ยวอนุญาตเปิดเพลงเราต้องมาแบบเบิกบานกันก่อนค่ะ สวยเลิศเชิดอะไรไปเลยนี่คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมา เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน กฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา คิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลัน ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานมันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริง กลัวอดตาย เพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศเชิดอเลิศอเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้ เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลใครเข้ามาทักทายกันได้คอมเมนต์บอกได้นะคะภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ยนะคะสำหรับไลฟ์นี้เนาะ ครูมิ้นอยากจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับทุกๆคนอาจจะแบบเจอทุกข์แต่จะสุขได้อย่างไรมีหลายๆคนที่ยังติดล็อกแล้วก็ปลดล็อกไม่ได้นะคะจากเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะมากระทบจิตใจเรานะคะ ครูมิ้นก็เหมือนกันนะคะเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอเรื่องราวลบๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างเราเจอแต่เราต้องสามารถจัดการกับมันได้ค่ะ จบเพลงแล้วเราเริ่มเนาะ กลัวตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศชัด alert alert ชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล alert ชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ เบิกบานค่ะเบิกบานคือสูตรเบ็ดเสร็จของคืองานสำเร็จสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลนะจ๊ะยิ่งเบิกบานนะคะเราจะยิ่งได้รับสิ่งดีๆจ้า เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลเย้ เหมือน alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันเป็นเองได้เพราะฉันเชื่อในกฎจักรวาล เพลงจบแล้วนะจ๊ะมาค่ะมาค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยว แชร์สักครู่สักครู่ค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อนะคะ เมื่อเราเจอทุกข์เราจะสุขได้ยังไงเนาะ ทุกๆคนนะคะย่อมจะเจอเรื่องราวหลายๆอย่างที่ทำให้เราเป็นทุกข์หรือเวลาที่เรามองเห็นทุกข์อะค่ะ เราจะสร้างสุขได้ยังไงเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นความสุขได้อย่างไร ทุกๆอย่างที่มันจะเกิดทุกข์มันต้องมีเหตุเนาะที่สาเหตุของมันเกิดจากอะไรสมมุติ เราปวดฟัน สาเหตุของการปวดฟันน่ะ เดี๋ยวนะคะ สาเหตุของการที่เราปวดฟันมันเพราะอะไร เป็นเพราะเราไม่แปรงฟันหรือเปล่า ทุกๆอย่างมันเกิดจากสาเหตุอะไรเราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุค่ะ อ้าวปวดฟันเป็นเพราะเราปวดฟันฟันผุ เพราะเราไม่แปรงฟัน เราก็ไปรักษาความสะอาดของช่องปากแปรงฟันทุกวันเนาะ โน่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวค่ะ
เหมือนเดิมนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แชร์ไปส องที่ก่อน เดี๋ยวอนุญาต
มันจะแชร์ยากนิดนึงนะคะ จาก iPhone เนาะ แชร์ไม่ค่อยจะ ถนัด <laughs> ไม่เป็นไรเนาะทุกคน นี่ก็ไลฟ์ทุกวัน ถ้าเกิดไลฟ์หน้าเพจมันจะต้องแชร์ เพราะว่ามัน จะมองไม่เห็นกัน แต่เวลาเราแชร์ไปแล้วมันจะมองเห็นเยอะกว่าหน้า Facebook เพราะฉะนั้นถึงได้สร้างเพจนะคะ บางทีครูมิ้นก็ ลืม บางทีก็เผลอเนาะ บางทีก็ไปโพสต์ไปไลฟ์หน้า เฟซบ้าง หน้าเพจบ้างโน่นนี่นั่นเนาะ และก็เอาไปลง YouTube ไว้ให้เผื่อมีใครที่ติดตามหรือใครมาย้อนฟังทีหลังก็จะได้หาเจอนะคะ เวลาที่เราเจอทุกข์เราจะสร้างสุขของเราเองได้ เวลาที่แบบว่า เมื่อเวลาที่แบบ เราอยู่กับแฟน แล้วแฟนเราอ่ะ สวัสดีค่ะ ครูพี่แก้ว เวลาเราแฟนเราเนาะ ขี้เหล้าอย่างเงี้ย เราทุกข์ใจไหม ทุกๆคนทุกข์ใจ เป็นทุกข์ค่ะ และทำไงคะ ไปทำบุญไปกรวดน้ำให้เขา เผื่อว่าวันนึงเขาจะหายเลิกเหล้า เขาจะเลิกกินเหล้า คือการที่เราแก้ที่ปลายเหตุ เราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ หันหน้าเข้าคุยกันค่ะ คุณไม่ชอบอะไร คุณก็ต้องบอกออกมาเลย ไม่ใช่มัวกุ้มใจ กินเหล้าว่ะ เบื่อว่ะ ทำไมมันไม่เลิกในเงี้ย แล้วก็ไปทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์ กรวดน้ำให้ แล้วมันจะหายไหม แล้วเขาจะเลิกไหมเขาจะเลิกไหม เลิกเหล้าไหม เราไม่บอก เราต้องบอกเขาค่ะ บอกเขาตกลงกับเขาว่าพี่ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เลิกเหล้านะ น้องให้โอกาส3ครั้ง คือน้องไม่เอาแล้ว น้องต้องไป คือไม่ไหวแล้วจริงๆ เราต้องช่วยกันทำมาหากินเพื่อลูกเพื่อครอบครัวนะ ไม่ใช่พี่นั่งกินเหล้าแล้วน้องทำงานคนเดียวอะไรประมาณนี้ เราคุยกับเขา หรือไม่ ถ้าพี่ไม่รักหนู พี่ก็ฆ่าหนูซะ อะไรเงี้ย ถ้าเขารักเราจริง เขาจะทำตามที่เราบอก เขาจะพยายามลดละเลิก และเขาก็จะทำให้เรามีความสุขจริงไหมคะ และปัญหามันก็จะหายไป ต่างคนก็ไม่มีความทุกข์และ เห็นไหม มันก็แค่นี้ มันง่ายนิดเดียว อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะกล้าคุย จะพูดไหม หรือเวลาทำงาน โอ้โห ทำมา 5 ปี 10 ปี 20 ปี และเงินเดือนแม่งไม่ขึ้นเลยว่ะ เพราะอะไร สาเหตุมันคืออะไร เราขี้เกียจหรือเปล่า เขาใช้ให้ทำอะไรเราผัดวันประกันพรุ่งหรือเปล่าเจ้านายนะคะลองคิดถึงตัวเราถ้าเป็นเจ้าของบริษัทเราต้องการคนขยันไหมเราต้องการคนที่บอกอะไรทำทำไม่ได้แต่ต้องหัดต้องเรียนรู้และรีบลงมือทำไหม คิดถึงใจเขาใจเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทไปเลยเราจะเป็นยังไงรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นแก้ไขที่ตัวเราค่ะหรือไม่คนที่ขายของใน ออนไลน์เนาะออนไลน์อยากขายเก่งอยากขายดีอยากมีลูกค้าอยากมีตัวแทนแต่คุณทำอะไรรู้ไหมคะรูปโปรไฟล์ก็ไม่เปลี่ยนค่ะเป็นรูปหมารูปแมวรูปภูเขารูปอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณอันนี้ไปแก้ไปเปลี่ยนซะนะคะ ออกมาสร้างตัวตนค่ะออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันไปทุกสื่อทุกโซเชียลทุกแอปให้เขาได้เห็นหน้าแท้ๆจริงของคุณว่าคนคนนี้น่าเชื่อถือไหมไม่ใช่ว่ากูโอนเงินไปให้ใครหมาแมวตุ๊กตุนตุ๊กตาที่ไหนจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยไม่ใช่มัวแต่มาทุกข์มัวแต่มากุ้มเงินไม่พอใช้โน่นนี่นั่นแต่คุณไม่ทำอะไรเลยแบบนี้มันก็ไม่ถูกจริงไหมมันก็แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องแก้ที่ตัวคุณสมมติว่า ไลฟ์สดไม่เก่งพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นแต่ถ้าคุณเริ่มที่จะทำเริ่มที่จะฝึกเริ่มที่จะพัฒนามันก็สามารถเปลี่ยนตัวคุณได้ค่ะอย่ากลัวค่ะก้าวข้ามความกลัวทุกๆคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคนเราเกิดมานะคะเพื่อชัยชนะทั้งนั้นถ้าคุณชนะใจตัวเองนะคุณก็ชนะกายของคุณได้เหมือนคนที่เขาป่วยอ่ะ เหมือนคนที่เป็นโรคมะเร็งจริงไหม คนนึงเป็นโรคมะเร็งระยะที่1อ่ะแต่พอฟังหมอพูดปุ๊บ ไม่กี่วันตายเพราะว่าใจเขาไม่สู้แต่อีกคนนึงเจอระยะที่2ที่3แต่เขาทำอะไรรู้ไหมคะเขาสู้ค่ะเขาทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีพลังมีความสุขและเขารู้สึกว่าเขาหายเขาก็หายค่ะ ทุกอย่างต้องแบบเคยได้ยินหรือเปล่าว่าจิตนำกายนะคะ และสิ่งที่จะช่วยให้คุณได้ดีที่สุดคือสติค่ะต่อให้คุณนะคะทำบุญกี่วัดอะไรก็แล้วแต่สวดมนต์แค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่นั่งสมาธิเลยมันก็ไม่สามารถที่ทำให้คุณสำเร็จได้เพราะสมาธิทำให้คุณสามารถมีสติและสามารถสื่อกับจักรวาลในตัวคุณจักรวาลภายนอกและพระเจ้าค่ะ มันจะทำให้คุณรู้มีไอเดียทำโน่นนี่นั่นเวลาเจออะไรหนักๆเจออะไรแย่ๆคุณจะมีสติทุกๆอย่างเวลาคนขับรถบนถนนถ้าไม่มีสติก็ชนกันตายหมดแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะ หัดนะคะฝึกค่ะเพราะว่าการที่เรานั่งสมาธินะคะเช้าหรือเย็นก็ได้หรือจะเอาทั้งสองรอบก็ได้แต่ให้ตรงเวลาหรือไม่ตรงเวลา แต่คุณก็ต้องกำหนดให้มันตรงช่วงหนึ่งค่ะเพราะว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคอยรับเหมือนเทวดาประจำตัวเราถ้าเขามีพลังค่ะถ้าเขามีพลังเขาจะช่วยคุณได้เหมือนเวลาที่คนเจออุบัติเหตุเห็นไหมทุกคนคิดว่าเขาตายคนนี้ตายแน่เลยรถคว่ำแต่เขารอดเพราะอะไรรู้ไหมคะเทวดาประจำตัวของเราสำคัญนะคะอันนี้เป็นความเชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะแต่ครูมิ้นเชื่อค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่รอดมาได้ทุกๆครั้งที่เจอเรื่องราวแย่ๆแต่ทำไมเรารอดเพราะว่าเราเป็นคนดีและเราแผ่เมตตาให้ เทวดาประจำตัวตลอดเวลาบางคนลืมนะคะบางคนไปทำบุญไหว้พระกรวดน้ำน่ะลืมนึกถึงตัวเองแต่กรวดให้แค่เจ้ากรรมนายเวรตัวเองก็ไม่ได้เทวดาประจำตัวก็ไม่ได้ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ไม่ได้แบบนี้มันไม่ถูกค่ะเราจะต้อง กรวดน้ำให้ตัวเองด้วยเทวดาประจำตัวเองด้วยให้ทุกสรรพสิ่งไปเลยแบบนี้ค่ะแล้วเทวดาประจำตัวคุณจะมีพลังและทีนี้พอคุณมีพลังคุณก็จะโฟกัสงานเงินอะไรก็ได้ของคุณแบบ มันจะสำเร็จง่ายค่ะสำเร็จง่ายสำเร็จไวครูพี่แก้วภาพชัดเสียงชัดไหมคะ <laughs> พี่แก้วแชร์ไม่ได้จ้าไม่เป็นไรค่ะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กรักเรา <laughs> เดี๋ยวแชร์ได้อีกทีหนึ่งก็รวยปังดังเปี้ยงแล้วค่ะเนาะพี่มาร์คเขารักเรามาก <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นก็แค่ เมื่อเจอปัญหาเจอความทุกข์คุณก็จะต้องแก้ทุกข์ของคุณให้ได้ สุขมาเนาะทุกข์มาสุขเราก็ทำได้ทุกข์เราก็สามารถเลิก ไม่วนไม่คิดซ้ำไม่ไปโทษใครไม่ไปโมโหใคร อโหสิกรรมให้มันอะไรเข้ามาอภัยแล้วไปต่อค่ะอย่าเอามาผูกมัดกับตัวเองเชือกหรือเหมือนลิงที่กำถั่วถ้าลิงมันไม่คายถั่วเวลามันล้วงไปในไหแล้วมันไม่ปล่อยมือใช่ไหมมันเอาออกจากไหนั้นไม่ได้เพราะมันปล่อยมือมันก็เอาออกได้ง่ายๆค่ะทุกคนสามารถ คลายทุกข์สามารถดับทุกข์ของตัวเองได้ มีหลายๆวิธีที่จะทำให้คุณหายทุกข์อยู่ที่ว่าคุณจะอนุญาตให้ตัวเองน่ะพ้นทุกข์หรือเปล่าหรือจะกลับไปทุกข์เหมือนเดิมสมมุติอยู่กับคนนี้มันแย่ไม่ช่วยนำพาอะไรเลยไม่สนับสนุนไม่ support อะไรเลย คุณก็ยังทนอยู่แบบนั้นมันก็ไม่ใช่อันนี้เจอมากับตัวเองนะคะถ้าเราพ้นออกมาแล้วมันจะทำให้คุณชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นค่ะถ้าคุณยังมัวจมอยู่กับอดีตไม่ยอมปล่อยมือออกไปไม่ยอมที่จะก้าวออกมาคุณก็ไม่เจอชีวิตใหม่ครูมิ้นมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูมิ้นได้ผลลัพธ์มากมายนะคะบางทีก็ไม่ได้ออกมาบอกหมดทุกคนสวัสดีครูแองเจิลค่ะ <laughs> เนาะ ถ้าไม่มีกฎจักรวาลถ้าไม่เรียนรู้กับครูสิตาและไม่ได้ทำใน TAW นะไม่เจอกัลยาณมิตรที่ดีมากมายจากทั่วทุกมุมโลกทุกคนรู้ไหมคะเราไม่เคยเจอกันอยู่ทั่วทุกมุมโลกครูมิ้นมีคนดีๆมากมายที่เรารู้จักกันดีมากกว่าคนที่อยู่ข้างตัวข้างกายเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กแต่เล็กหรืออยู่ด้วยกันช่วยเหลือมากมายแต่เขาทำไมกลายเป็น แบบนั้นเขาอาจช่วยเราไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะว่า คนเราบางทีศีลเราไม่เสมอกันค่ะบางทีคนเรามันดีแต่พูดเก่งแต่พูดพูดดีปากนะคะพูดอะไรก็ได้จริงไหมมันไม่เหมือนใจอะในใจอะคนเราถ้าคนที่เขามีเป็นคนดีบริสุทธิ์ใจจริงๆแค่มองหน้ามองตามองแค่เนี้ยก็รู้ถึงใจเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแต่ไอคนที่พูดเยอะนู่นนี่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 แต่มันไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราเราก็ ตัดทิ้งไปค่ะคัดออกไปจากวงจรชีวิตเราแล้วเราจะเจอสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆไม่ใช่ว่าคบเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมๆแต่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่อ่ะกูอยากรวยกูอยากพ้นทุกข์กูอยากมีคนดีกูอยากเจอคนที่ดีแต่ตัวคุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะอารมณ์คืออนาคตค่ะอารมณ์คืออนาคตสังเกตตัวเองไม่ต้องไปดูหมอดูก็ได้อะถ้าคุณอยากรู้ว่าอนาคตน่ะจะเป็นยังไงคุณดูอารมณ์ของตัวเองก่อนว่าเวลาคุณเจอปัญหาหรืออะไรล่ะคุณกรี๊ดคุณปี๊ดคุณบ้าคุณโมโหไหม เมื่อก่อนครูมิ้นเป็นค่ะปี๊ดแตกค่ะใครทำอะไรไม่ได้นะคะหูชาเลยถ้าใครมาด่าหรือใครนินทาหรือใครมาว่าขนาดไปซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้ามึงแซงคิวอะด่าแม่ง แม่ค้าเลยอะแบบไม่ซื้อเลยอะแบบ จะขายอีกไหมอะไรประมาณเนี้ยเมื่อก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้มึงรัดคิวกูก็แค่เดินกลับไปไม่เอาก็แค่เนี้ยก็คือไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจค่ะทำใจสบายใจสบายใจเบาๆเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในจักรวาลเชื่อมั่นตัวเองเชื่อใจตัวเองเวลาเราจะทำอะไรเราต้องรู้ว่าเฮ้ยกูทำได้เว้ยมันมีคนทำได้เราก็ต้องทำได้อย่ามัวท้ออย่ามัวนึกถึงแต่เรื่องราวไม่ดีสมมุติวันนี้เราเริ่มต้นจากศูนย์เราไม่กล้าออกมาไลฟ์สดเราไม่กล้าขายของแต่เราอยากมีอาชีพอะสมมุติว่างานประจำช่วงนี้โควิดจริงไหมเราไม่ต้องไปนั่งเครียดฟังข่าวโอ้คนนู้นป่วยคนนั้นตายคนนู้นนี่นี่นี่แบบนี้มันเสียเวลาชีวิตเรามาพัฒนาตัวเองโอ้ มันมีคนทำสำเร็จโลกออนไลน์นี่หว่าเขาขายออนไลน์เก่งเว้ยไปดูค่ะไปดูไอดอลของเรา5คนที่เราติดตามจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเหมือนเขานะคะเพราะฉะนั้นแล้วจากการที่คบเพื่อนกินเหล้า เล่นการพนันทำตัวไม่ดีโน่นนี่นั่นคุณก็เลิกค่ะถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแต่ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนก็แล้วแต่ก็คบต่อไปนะคะชีวิตใครก็ชีวิตมันเนาะรับผิดชอบชีวิตตัวเองจริงไหมคะ <laughs> ไม่ได้อ่านนะคะมองไม่เห็น <laughs> เนาะ มืดไหมคะมืดไหมสวยหรือเปล่า <laughs> เนาะเพราะฉะนั้น อยากมีชีวิตใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่เราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนที่อารมณ์ของเราถ้าเรามีสติเมื่อไหร่นะคะอย่าลืมการนั่งสมาธิสำคัญมากนะคะการนั่งสมาธิจะช่วยให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีขึ้นมีไอเดียบรรเจิดอยากจะทำโน่นนี่นั่นนะคะมันจะทำให้คุณทำสำเร็จอยากจะรวยอยากจะเจอคนที่ดีอยากจะ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทำงานเงินเดือนขึ้นคุณก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณไม่ใช่ขี้เกียจเขาใช้ทำอะไรไม่ทำเข้างาน8โมงมา9เลิกงาน5โมงก็ไปก่อนแบบเนี้ยแล้วชาติไหนเขาจะขึ้นเงินเดือนให้คุณจริงไหมคะเพราะฉะนั้นอย่ามัวบ่นอย่ามัวโทษอย่ามองเห็นทุกข์แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมรู้ว่ามันทุกข์เราก็เปลี่ยนค่ะเราก็คุยกันเราก็บอกกันสมมุติว่าลูกเนาะเรียนหนังสือแบบว่า ไม่เอาถ่านแบบนี้เรียนหนังสือไม่เก่งเกเรเจอเพื่อนโน่นนี่นั่นเราก็คุยกับเขาดีๆค่ะทุกวันนี้นะคะเราต้องใช้ภาษาจักรวาลค่ะทุกวันนี้นะคะถ้าใช้ภาษาพูดที่ดีเขาจะให้ผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยมมากเลยครูมิ้นเจอมาแล้วครูมิ้นเจอกับตัวเราจากการที่เราด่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 าบ่นไปลูกก็ยิ่งแย่ค่ะแม่ด่าแม่บ่นเขาก็คิดว่าเราไม่รักเขาก็ไม่เข้าใกล้เขาไม่ให้เรากอดแต่ทุกวันนี้พอเรารู้กฎจักรวาลเปลี่ยนค่ะพอเราพูดกับเขาดีๆโอ้ลูกแม่เก่งมากเลยลูกแม่น่ารักจังเลยรู้ว่าลูกอะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเราแค่พูดแค่นี้เขาเป็นยังไงคะเขาก็ยิ้มค่ะเขามีความสุขและเขาก็ทำได้ เราต้องรู้จักให้แบบนี้ค่ะให้ของขวัญที่ดีกับลูกด้วยพูดจาดีๆพูดจาภาษาจักรวาลแล้วเราจะเจออะไรที่ดีๆความทุกข์เราก็จะหายไปแบบง่ายๆไม่ใช่มัวทุกข์มัวแต่กุ้มแล้วก็ด่าลูกตัวเองเฮ้ยเรียนไม่เก่งคนโน้นคนนี้เปรียบเทียบให้เขาฟังแล้วก็ ตัวเองก็จะทุกข์ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะคะ ปัญหาเกิดที่ตรงไหนก็แก้ที่ตรงนั้นค่ะสำหรับวันนี้ครูมิ้นนะคะไปแล้วนะตื่นเต้นกับห้องใหม่แบบโอ้ยังจัดไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ดีใจมากๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะขอบคุณครูแองเจิลขอบคุณครูพี่แก้วค่ะขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะคะหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะรักๆค่ะไปแล้ว